มาดูพี่จีนคนนี้กันครับ แกมาขุดหาอะไรบางอย่างในทรายอีกแล้ว ขุดไปขุดมาก็เจอปูตัวหนึ่งครับ ไม่รอช้าก็หยิบใส่ปากกัดไปหนึ่งที อีกครึ่งหนึ่งก็โยนทิ้ง แล้วแกก็ขุดหาบางอย่างต่อครับ ในที่สุดก็ได้มาแล้ว เหมือนจะเป็นหอยสังหนามนะ แกก็นำเอามาใส่ในหม้อไฟนรกของแกเหมือนเดิมครับ ในหม้อของแกพริกก็ยังจัดหนักจัดเต็มเหมือนเดิม มีใครกินเผ็ดสู้กับพี่จีนคนนี้ได้ไหม พี่แกบอกว่าแค่นี้ไม่อิ่มหรอกไปหาต่อดีกว่า ก็เดินมาเจอกับปลาหมึกตัวหนึ่งครับ เจ้าปลาหมึกตัวนั้นมันก็ไม่ยอมให้จับอะนะ มันก็ต้องเสียเหงื่อกันหน่อย มันก็พยายามต่อสู้กับพี่จีนเรา พี่จีนเราก็หยิบมันขึ้นมา แล้วกัดหนวดไปหนึ่งคำ ทีหลังก็อย่าดื้อ เห็นก้อนอะไรแปลกๆข้างๆ ก็หยิบขึ้นมาดูอีกแล้วครับ มันใช่ก้อนหินหรือเปล่าวะ มองไปมองมานี่ไม่ใช่ก้อนหินนี่นะ พอลองแกะดูข้างในก็มีปลาหมึกสายอีกตัวหนึ่งอยู่ครับ แบบนี้ก็หวานเจี๊ยบอะดิ เมื่อได้มาแล้วพี่จีนเราก็รีบเดินกลับไปทันที ก็ไม่ต้องถามนะว่าเดินกลับไปไหน พาไปใส่ในหม้อไฟของแกนั่นเอง จากนั้นพี่แกก็ปิดฝารอให้อาหารสุกครับ เมื่ออาหารสุกแล้วพี่แกก็เปิดฝาหม้อโยนฝาทิ้งครับ สุดจริงๆ จากนั้นเขาก็เริ่มกินอย่างอร็ดอร่อย เริ่มจากปลาหมึกเป็นตัวแรก ต่อด้วยหอยสังหนามนั่นเอง พี่แกก็กินทุกอย่างจนหมดเลยอะนะ มีคุณผู้ชมคนไหน อยากลองเมนูนี้ของพี่จีนกันบ้างไหมฮะ